เพราะว่าเดี๋ยว ทางชุมชนหรือว่าทางผู้นำก็จะได้เล่าต่อว่าหลังจากนั้นแล้วลงไปชุมชนแล้วเขาดำเนินการอย่างไรนะครับผม
ค่ะและในส่วนรพสตอีกสองแห่งค่ะมีการปฏิบัติงานที่แตกต่างไปจากรพสตเทพรักษาไหมคะหรือว่าอย่างไร
ค่ะสำหรับรพสตบ้านชำเบงตำบลเทพรักษาเรามีสามรพสตมีรพสตสามแห่งนะคะ
ค่ะ
รพสตโซนชำเบงเนี่ยรับผิดชอบสี่หมู่บ้านนะคะเพราะ มีเพราะว่าเราถ้าเราทราบว่ามีกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเดินทางจากต่างประเทศหรือจากต่างจังหวัดนะคะเราก็มีการยืนยันข้อมูลไม่ว่าว่าจะ เราได้รับข้อมูลข่าวสารจากโทรศัพท์จากไลน์หรือจากเฟซก็ตามเราก็ไปยืนยันข้อมูลกับถึงตัวบุคคลในหมู่บ้านนั้นๆเลยว่าข้อมูลนี้เป็นจริงหรือไม่อย่างไรบุคคลนี้เดินทางจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงหรือไม่อย่างไรนะคะจากนั้นเราก็ได้รายงานไปยังอบตรพสตอสมแล้วก็เพื่อที่จะเตรียมต้นเตรียมรับสถานการณ์เหล่านี้ค่ะค่ะ
ครับก็สำหรับในส่วนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับบ้านทับทิมสยามศูนย์สี่นะครับ จะเห็นว่ามาตรการต่างๆของแต่ละรพสตจะคล้ายๆกันนะครับแต่ส่วนของเราเนี่ยจะมีข้อแตกต่างอีกนิดหนึ่งก็คือว่าทับทิมสยามนะครับก็จะเป็นแหล่งที่เคยปลูกสมุนไพรกันนะครับเพราะว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยคงจะไม่หยุดง่ายๆนะครับเราก็ต้องสร้างเกราะภูมิคุ้มกันตัวเองนะครับโดยการหาสมุนไพรในพื้นถิ่นนะครับมาช่วยในการป้องกันตนเองครับผม
ค่ะในส่วนของรพสตผ่านไปนะคะเรามาดูนะคะว่าในส่วนของอสมเองนะคะที่ปฏิบัติงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับหมออนามัยเนี่ยทางอสมในแต่ละพื้นที่นะคะได้ปฏิบัติงานกันอย่างไรนะคะและมีมาตรการอย่างไรในการที่จะควบคุมสถานการณ์การระบาดในชุมชนของเราค่ะ
ก็ทางอสมนะคะก็ถ้ามีผู้ที่เดินทางกลับจากต่างจังหวัดที่มีภาวะเสี่ยงกับการเป็นโรคโควิดนะคะก็มาก็ทางอสมเราก็จะมีการแจ้งรายชื่อไปทางรพสตและก็มีการทำการกักตัว เพื่อให้ พ้นระยะและค่อยได้ออกจากบ้านนะคะอสมก็มีหน้าที่ บอกและก็ ตักเตือนหรือ คัดกรองผู้ที่มาจากต่างจังหวัดค่ะ
ค่ะ และอีกสองท่าน มีการปฏิบัติที่แตกต่างกันจากนี้ออกไปไหมคะ
ค่ะ ก็คงจะเรียนท่านประธานที่เคารพและเกียรติผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ทางรพสตทับทิมสยามศูนย์สี่มีเขตรับผิดชอบสามหมู่บ้านหมู่หนึ่งกับหมู่สองและหมู่ข้อหมู่สิบการตั้งด่านคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดจะมีการวัดอุณหภูมิ เช็ครายชื่อผู้เข้าออกถ้ามาจากกลุ่มเสี่ยงจะไลน์ไปหารพสตบอก แล้วเราจะมีการคัดกรองสอนวิธีสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือให้ถูกวิธีเราจะไปดูแลผู้ ผู้ที่มาจากจังหวัดอย่างใกล้ชิด และ ที่สำคัญที่สุดคือเราจะไม่ทิ้งผู้ที่ เดินทางมาจากต่างจังหวัดเราจะดูแลผู้ทุกท่านอย่างใกล้ชิด เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวใจกันค่ะ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะเรียนท่านประธานท่าน ผู้มาในงานนี้ทุกๆท่านนะคะดิฉันประธานอสมโซนรพสตบ้านชำเบงนะคะ ก็ ดิฉันดูแลในชุมชนนะคะชุมชนบ้านตาไทยก็คือเวลา อันดับแรกที่ว่าได้มีโรคระบาดคือโรคโควิด สองพันสิบเก้า นี้มาก็อันดับแรกดิฉันก็ได้มีการ ประชาสัมพันธ์ค่ะประชาสัมพันธ์คือติดต่อกับ <laughs> ติดต่อกับผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยเราก็ต้องว่าถ้าครัวเรือนครัวเรือนท่านใดที่มีลูกหลานอยู่ต่างจังหวัดก็ ให้เวลากลับมาจากบ้านมาจากที่ทำงานในช่วงนั้นก็ให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่อสมหรือว่าผู้นำหมู่บ้านแจ้งให้ทราบว่าท่านมาจากตรงนั้น แล้วก็อสมในหมู่บ้านก็จะติดตามเข้าไปค่ะติดตามเข้าไปดูแลว่าคนนี้มาจากพื้นที่ไหนเสี่ยงไหม ที่จะมาอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วเราก็มีเอกสารที่ว่าจะไปรับวัดอุณหภูมิค่ะ ทุกวันจนครบสิบสี่วันถ้าคนที่เดินออกมาจากต่างจังหวัดนะคะ ค่ะแล้วก็แนะนำการกักตัวสิบสี่วันแล้วก็เฝ้าระวังในการดูแล ว่าเวลา อยู่ด้วยกันก็เวลารับประทานอาหารอะไรนี่ก็พยายามแยก ช้อนหม้อจานหรือว่าเสื้อผ้าเสื้อผ้าต่างๆเครื่องใช้ต่างๆค่ะก็อสมทางเราก็มีการแนะนำอย่างนี้ทุกครั้งค่ะแล้วก็ผู้ที่มาจากต่างจังหวัดที่ว่าพื้นที่เสี่ยงก็ให้ความร่วมมือดีแล้วพอเราคัดกรองเสร็จแล้วเราก็ได้รายงานไปที่รพสตของเรา ที่ ที่เราอยู่ในสังกัดของรพสตนั้นค่ะก็อสมเราก็มีแค่นี้ค่ะที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะในส่วนของทางด้านสาธารณสุขนะคะเราก็จะเห็นว่านะคะมีบทบาทนะคะเกี่ยวข้องกับการป้องกันการระบาดของโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า นี้นะคะนะคะทั้งทีนี้เรามาดูว่านอกจากฝ่ายสาธารณสุขแล้วเนี่ยการป้องกันนี้จะขาดไม่ได้เลยค่ะถ้าไม่ได้รับการ ให้ความร่วมมือนะคะจากฝ่ายปกครองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะท่านกำนันนะคะได้พูดถึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเฝ้าระวังนะคะ โรคติดเชื้อในรอบที่ผ่านมาค่ะ
ครับก็กราบเรียนพอ อรพสตนะครับทั้งสามโรงของตำบลเทพสารนะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรตินะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องอสมแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องที่มาค้าขายอยู่ในตลาดเขียวนี้นะครับ ผมนะครับนายเทวรินทร์กุมแม่นนะครับ ก่อนนั้นนะครับก่อนที่มีโรคระบาดก็อยู่เป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับตอนนี้ก็ <laughs> เป็นกำนันนะครับแล้วก็เป็นจะพูดดีไหม <laughs> ครับก็อสมด้วยนะครับก็ถือว่าอยู่ในหน้าที่นะครับ ก่อนที่มีโรคระบาดนะครับ ก็ได้ข่าวนะครับ ว่ามีโรคระบาดเข้ามาก็ต้องมาจาก จังหวัดหรือว่าทาง เมืองใหญ่ๆนะครับ ครับก็ถือว่าโรคนี้เป็นโรคที่ร้ายแรงนะครับฉะนั้นก็ในเรื่องของการปฏิบัตินะครับหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ได้รับประสาน งานจากผอ.นะครับปรสตนะครับที่อยู่รับผิดชอบ นะครับหากมี พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ทำงานต่างจังหวัดนะครับหรือว่ามาจากต่างประเทศนะครับก็ได้ประสานมาจากอำเภอจากจังหวัด นะครับแล้วก็อาจจะมาถึงปรสตนะครับแล้วก็ อาจจะ มีไลน์หรือว่ามี หนังสือนะครับแจ้งถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านให้ประชาสัมพันธ์ นะครับเพื่อที่จะระมัดระวังนะครับ ปกป้องนะครับในเรื่องของ โรคระบาด ทีนี้ก็จะให้อสมนะครับเป็นผู้ไปดูแล นะครับทุกวันนะครับอาจจะไปเช็คคัดกรองนะครับในเรื่องของอุณหภูมินะครับ หลังจากนั้นนะครับหากไม่มีอะไรอุณหภูมิอาจจะไม่สูงนะครับก็ไม่เกิดไข้ไม่เกิดโรคนะครับก็ถือว่าปลอดภัยนะครับพ้นจากสิบสี่วันก็ ก็ปกตินะครับก็ไปไหนมาไหนก็ตามสบายนี่นะครับแล้วก็ถ้า นะครับก็ติดตามตลอดนะครับ แล้วก็มีงานนะครับมีงานศพงาน บวชงานแต่งก็แล้วแต่นะครับก็อสมในชุมชนนะครับเป็นผู้ดูแลนะครับคัดกรอง ก็ร่วมกับบรสตนะครับพูดถึงว่าบรสตเป็นผู้สั่ง นะครับอสมมาปฏิบัติหน้าที่นะครับร่วมกับผู้นำชุมชนนะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับก็จะเป็นผู้ดูแลร่วมกันนะครับฉะนั้นก็ ในเรื่องของโรคก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ <laughs> ปลอดภัยแล้วตอนนี้ <laughs> ไปไหนมาไหนก็น่าจะ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับฉะนั้นก็บางทีบางครั้งเราไม่ระมัดระวังนะครับก็อย่าไว้วางใจนะครับบางทีประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีข่าวมาประจำอยู่นะครับว่าโรคมันยังระบาดอยู่นะฉะนั้นก็ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ควรจะระมัดระวังป้องกันนะครับไม่ให้เกิดโรค โควิด สิบเก้า นี้นะครับเกิดขึ้น แต่ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับจงปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับก็ขอขอบคุณครับผม
ค่ะและสุดท้ายนะคะเรามาฟังนะคะจาก หน่วยงานทางด้านท้องถิ่นของเรานะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากตัวแทนขององค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ยมีบทบาทในการเฝ้าระวังโรคอย่างไรบ้างค่ะ
อุดหนุนให้กับทางรพสตอสมของตำบลเทพรักษาครับ มีเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะนะคะเราก็จะเห็นนะคะว่านะคะโรคระบาดเนาะจะหายไปไม่ได้เลยนะคะถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกๆหน่วยงานทุกๆภาคส่วนนะคะวันนี้นะคะก็ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับ ทีมรพสตกำนันอสมและก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษาดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมนะคะเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราเรียนเชิญอยู่ทางด้านบนเวทีก่อนนะคะลำดับต่อไปค่ะจะเป็นการมอบนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะตัวแทนจากอสมเขตรพสตเทพรักษาค่ะโดยนางสุภาพสำรวยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะตัวแทนจากอสมนะคะเขตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชำเบงค่ะนางวาสนาเที่ยงตรงค่ะ ตัวแทนอสมเขตรพสตบ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ค่ะนางทันจิรายอดทองค่ะ ตัวแทนจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเทพรักษาค่ะ ตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษาค่ะนายเรียบสุขล้นค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพรักษา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเทพรักษาค่ะนายจำรุงสามใจค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านทับทิมสยามศูนย์สี่ค่ะนายวิทูลสุรสรค่ะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชำเบงค่ะนางรุจิรดาเครือเพชรค่ะ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตาแตรวค่ะ และลำดับต่อไปนะคะผู้สื่อข่าววัฒนธรรมอำเภอสังขะค่ะ ตัวแทนจากผู้สื่อข่าววัฒนธรรมอำเภอสังขะค่ะ และลำดับสุดท้ายในวันนี้นะคะตัวแทนจากวงดนตรี The Boss จากโรงเรียนกระเทียมวิทยาค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะค่ะในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญนะคะท่านประธานได้มอบนะคะรางวัลน้ำใจนะคะให้กับเด็กๆผู้แสดงนะคะขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนจากศิลปินพื้นบ้านลูกหลานเทพรักษารับมอบค่ะ ค่ะครบทุกท่านแล้วนะคะ เรียนเชิญท่านประธานนะคะได้พบปะกับผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ครับก็ เรียนผอรสตนะครับทั้ง สามโรงนะครับของตำบลเทพรักษาและก็ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องอสมนะครับแล้วก็มาให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับก็ มีสิ่งของมาโชว์บ้างนะครับ เป็นสมุนไพร นะครับของโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพของตำบลเทพรักษานะครับแล้วก็เมนนะครับทั้งสาม สิบสามหมู่นะครับเป็นผู้นำด้วยนะครับก็ไม่ทิ้งกันนะครับอสมนะครับทุกคนทุกท่านนะครับผมก็ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอีกครั้งนะครับก็ขออวยพรนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มานะครับเบียดเบียนร่างกายเราเลยนะครับแล้วก็ขอให้ปลอดจากโรคโควิดนะครับสำคัญที่สุดครับผม